ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายลดกระชับหน้าท้องด้วยท่า plank ค่ะสำหรับคนที่หน้าท้องยังไม่แข็งแรงไม่ต้องท้อใจค่ะ เดี๋ยวจะมี option ให้ด้วยค่ะ ว่าแล้วเรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะท่า plank วางนะคะ ข้อศอกกับหัวไหล่นะคะ ให้เป็นแนวเดียวกันค่ะ วางหัวเข่าลงก่อนนะคะ ปักเท้าลงไปจากนั้นค่อยๆยกขาลอยขึ้นเกร็งในส่วนของหน้าท้องอย่าให้ก้นโด่งไปค่ะ กดสะโพกลงมาและอย่าให้ต่ำจนเกินไป option นะคะ วางเข่าลง แล้วยกขึ้น นับ ยกขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้อง ดึงลำตัวขึ้น สำหรับใครที่ไหวก็ค้างท่าไว้เลยนะคะ ประมาณ 10 วินาที ใครไม่ไหววางเข่า แล้วค่อยยกขึ้น เยี่ยมค่ะ 3 วางเข่าลง option คนที่หน้าท้องไม่แข็งแรง และ 1 ค้างไว้ค่ะ จากนั้นวางหัวเข่าลงก่อน ต่อไปนะคะ เราจะ twist บิดสะโพกไปด้วยกัน อยู่ในท่า plank จากนั้นบิดด้านข้าง ลดในส่วนของเอว ม้วนสะโพกบิด ท่านี้นะคะ เกร็งในส่วนของหน้าท้องของเราด้วย 10 ครั้ง ใครไม่ไหวกลับมาตรงกลางพัก และบิด คนไม่ไหวพัก และยกบิด พัก วางเข่า และบิดค่ะ ใครไหวบิดไปได้เลย ขออีก 2 ครั้งค่ะ 3 2 และ 1 กลับมาตรงกลางวางเข่าลง อย่าให้หลังแอนหายใจเข้าออกลึกๆค่ะ จากนั้นค่ะค่อยๆดึงลำตัวขึ้น จากนั้นยกขาเบาๆ วางลง สำหรับคนนะคะที่เพิ่งเริ่มต้นอ่ะยกขึ้นลอย เตะขึ้น วางเท้า วางเข่า ยกลอย ยกขาขึ้น วางเข่าลง ดึงเข่าขึ้นค่ะ ยกขาขวาเกร็งหน้าท้องวางลง เยี่ยมมาก ดึงขาขึ้น เตะขึ้นค่ะ ดึงเข่าลอย ยกขาขวา และวางเข่าลง จากนั้นค่ะค่อยๆคลาย ดึงลำตัวนั่งทับสะโพก ยืดเหยียดแขนไปไกลๆเลยค่ะ หัวไหล่ 2 และ 1 บางคนอาจจะรู้สึกยากเกินไปให้ระวังหัวเข่าได้นะคะ จากนั้นกลับมาค่ะ อยู่ใน position เดิม วาง ข้อศอกนะคะ อยู่ใต้หัวไหล่ วางหัวเข่าไว้ค่ะ ขยับขามาด้านหลังค่ะนักเรียน จากนั้น ดึงขึ้น ยกขึ้นเอาก้นลงมาค่ะ ก้นลงมานิดนึง จากนั้นค่ะ แตะ ไหวไหมคะนักเรียนถ้าไม่ไหว แตะ <laughs> แตะ เอาขาลง เอาเข่าลง พยายามดึงก้นไปด้านหลังค่ะ เกร็งหน้าท้องฮึบ คนที่รู้สึกว่าไม่ไหว ถ้าไหวแตะ เยี่ยมค่ะ ถ้าไม่ไหววางเข่าลง option แบบนักเรียนด้านหลังได้เลยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ดึงลำตัวขึ้นมา ซ้ายขวานับหนึ่ง ถ้าไหวดึงขาลอย ถ้าไม่ไหววางเข่าลง เอาเท่าที่เราทำได้นะคะ 3 2 และ 1 กลับมาตรงกลางเอาเข่าลง จากนั้นค่อยๆดันสะโพกมาด้านหลัง ยืดหัวไหล่ออกไปนั่งทับสะโพกลงมาค่ะ นั่งทับส้นเท้า หายใจเข้าแล้วออกลึกๆ จากนั้นกลับมาที่ position เดิม อยู่ในท่า plank ยืดขาออกไปด้านหลังเยอะๆค่ะ ขยับขาออกไปด้านหลังเยอะๆค่ะ ไม่ให้ก้นโด่งไม่ให้สะโพกโด่งนะคะ จากนั้นค่ะ ยกขึ้น ยกขึ้นมาค่ะ ไหวไหม <laughs> อ่ะ มา ขยับ ไม่ไหวเอาเข่าลง เกร็งแบบนี้ เอาง่ายๆแบบนี้นะคะ เยี่ยมมากค่ะ ใครไหวยกขึ้นลอยเลยค่ะ เยี่ยมเกร็งหน้าท้องใครไม่ไหวดู option นักเรียนนะคะ ด้านหลัง วางเข่าลง ดึงลำตัวขึ้น ลำตัวตรงเป็นแผ่นกระดาน สะโพกไม่โด่งนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ 3 2 และ 1 จากนั้นวางเข่าลง ค่อยๆดันลำตัวมาด้านหลัง และพับลำตัวลง เยี่ยมมากค่ะ 3 2 และ 1 ค่ะ ค่อยๆดึงลำตัวกลับมา อยู่ในท่า plank นะคะ คราวนี้เราจะทำท่า full plank ค่ะ T table มือนะคะ อยู่ใต้หัวไหล่ ถ้าเกิดมันยังล้ำมากไป ดึงกลับเข้ามา ลำตัวนะคะตรงแบบนี้เราจะทำท่า full plank จิกปลายเท้าลงแล้วดึงลำตัวขึ้นค่ะเกร็งในส่วนของหน้าท้อง สะโพกไม่โด่งกดสะโพกลงมา หายใจเข้าออกลึกๆค้างท่าไว้ท่านี้เกร็งหน้าท้องนะคะ หัวไหล่ก็แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันเกร็งไว้ หายใจเข้าออกลึกๆสุดยอดไปเลยมะ <laughs> ค้างไว้ค้างไว้สาวๆจากนั้นค่ะค่อยๆวางเข่าลง นั่งทับส้นเท้าลงมายืดหัวไหล่ออกไปไกลๆนั่งทับส้นเท้าลงมาเลย เปิดหัวไหล่ยืดหัวไหล่ขึ้น หายใจเข้าออกลึกๆพร้อมแล้วท่าสุดท้ายขึ้นมาอยู่ใน position full plank นะคะ มือวางใต้หัวไหล่ถ้ามือกว้างไปขยับกลับเข้ามาจากนั้นยกเข่าลอยจิกปลายเท้ายกเข่าลอยขึ้นมา จิกปลายเท้าขยับเท้าออกไปแล้วเตะออกด้านข้าง วางไปด้านข้างค่ะ เยี่ยมมาก เอาก้นลงมาเอาก้นลงมาถ้าไม่ไหวค้างไว้เฉยๆพีหน้าค้างท่าไว้ นะคะถ้าไม่ไหวดู option นะคะค้างไว้ถ้าไหวขยับซ้ายและขวา หายใจเข้าออกลึกๆยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับท่า full plank T-table ไปขยับ ใครไม่ไหวอ่ะวางเข่าลง แล้วขยับอ่ะ <laughs> ใครไม่ไหวขยับแค่นี้ก็ได้นะคะคนทางบ้านที่ไม่ไหวเอาแค่นี้พอจะได้ไม่ท้อใจนะจ๊ะ ใครที่ไหวยกขึ้นมา ขออีก2ครั้งค่ะ2และ1เยี่ยมค่ะ นั่งทับส้นเท้าลงมา ยืดหัวไหล่ไปไกลๆหายใจเข้าออกลึกๆ สดชื่นสดใสยืดเหยียดกันไปนะคะหน้าท้องแข็งแรงยามเช้าจากนั้นค่ะมือฝั่งตรงข้ามสอดเข้าไปค่ะเพื่อยืดในส่วนของหัวไหล่ กดหัวไหล่ลง เมื่อกี้เราใช้แรงจากหัวไหล่ค่อนข้างเยอะนะคะจากนั้นเปลี่ยนข้าง เดินมือไปใกล้ๆกดหัวไหล่ลงตามองนะคะใต้แขนลงไปเลย ค้างท่าไว้2และ1จากนั้นค่ะหน้าผากนะคะวางที่พื้นมือยืดปักไว้ ยืดหัวไหล่ออก ยอดเยี่ยมมากค่ะสำหรับวันนี้ โอเคค่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคนที่มีปัญหาหน้าท้องอาจจะยังไม่แข็งแรงอย่าเพิ่งท้อใจค่ะค่อยๆทำไปด้วยกันนะคะออกกำลังกายเนี่ยเราต้องทำประจำแล้วทำให้ได้ทุกๆวันค่ะเพื่อจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากขึ้นค่ะออกแรงต้านได้มากขึ้นและการทานอาหารก็สำคัญมากค่ะและครูซาร่านะเลือกโปรตีนพืชแองเจไลท์ค่ะ มีส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในการออกกำลังกายของครูซาร่าค่ะ รสชาติอร่อยดื่มง่ายค่ะ และเรามาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ กับรายการ Morning Fit with Zara ทางททบ 5 ทุกวันจันทร์อังคารและพุธค่ะ 8 โมงถึง 8 โมง 10 นาทีค่ะ